Hello everyone, how are you? สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะครับ ที่เราได้เรียนรู้กันผ่าน DLTV นะครับในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ในสัปดาห์นี้ก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะครับ All About Me นะครับ เรื่อง My Best Friend When is your birthday นะครับ My Daily Routines นะครับ เป็นต้นนะครับเดี๋ยวเราไปดู ใบงานกันเลยนะครับ ในตอนแรกเนี่ยนะครับ ใบงานเนี่ยจะไม่มีนะครับ ผม ครูบอลเนี่ยดูในใบงานที่ให้กดโหลดเนี่ย ก็จะไม่มีเป็นตัวใบงานมาแต่ครูดูจาก ในวิดีโอที่ครูต้นทางเขาสอนนะครับ ก็จะ เอาตัวอย่างมา โชว์ให้เห็นแค่ 6 ข้อก่อนนะครับ เพราะว่าน่าจะไม่มีใบงานที่พิมพ์ออกมานะครับ มาดูกันนะครับ ในหน้านี้นะครับ its house นะครับ ในเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ possessive adjective นะครับ เป็น adjective ที่แสดงความเป็นเจ้าของนะครับนี่ก็แปลว่าบ้านของมันนะครับ บ้านของหมานะครับ its house นะครับ my pen เขาจะวงเล็บที่เป็น pronoun เอาไว้นะครับ ที่เป็นประธานของประโยคเอาไว้ I ก็คือเป็น my pen ก็คือปากกาของฉันนะครับ เป็น adjective แสดงความเป็นเจ้าของนะครับ Your dog เขาเป็น you ก็เป็นต้องใช้ your อันนี้ต้องไปดูรายละเอียดกันอีกทีนะครับ Your dog หมาของคุณนะครับ His hair boy เป็นผู้ชายก็ใช้ his นะครับ ผมของเขานะครับ his hair ต่อไป our cake เพราะว่าวงเล็บเป็น we คือพวกเราก็เป็นเค้กของพวกเรานะครับ อะไรบอครับ his ball บอลของเขานะครับ วงเล็บ son คือผู้ชายนะครับ Its house, my pen, your dog, his hair, our cake แล้วก็ his ball เป็นตัวอย่าง 6 ข้อนะครับ ต่อไปนะครับ ใบงาน ใน ใบงานถัดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ days of the week ง่ายๆนะครับ เป็นเรื่องของวันในสัปดาห์นะครับ ก็ไล่มาเลยนะครับ ตั้งแต่อันที่ 1 เลย Monday นะครับ หรือบางตำราก็อาจจะขึ้น Sunday มาก่อนนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday นะครับ ก็ไม่ยากนะครับตรงนี้ หรือเราอาจจะเอา Sunday ขึ้นมาก่อนก็ได้ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง Saturday ก็ได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็น year เป็น months of the year นะครับ months of the year ในใบงานนี้ก็เป็น the year round ก็ไล่มาไม่มีอะไรยากนะครับ ไล่มาตั้งแต่ January นะครับ เดือนมกราคมมาถึงเดือนธันวาคมนะครับเรามาออกเสียงตามก็ดีนะครับ January, February, March, April, May, June July August September October November December นะครับ แล้วก็หาคำศัพท์ในด้านซ้ายมือนะครับ หาคำศัพท์ลงไป ตรงนี้ก็เป็นใบงานที่ให้ดูโค้ดแล้วก็ตรงกับตัวสอนอะไรแค่นี้เองไม่ยากนะครับมาดูเฉลยกันไปเลยนะครับ นี่คือ Wednesday Thursday Friday Monday Saturday Tuesday Sunday ตรงนี้นะครับใบงานต่อมานะครับเป็น daily routines นะครับ เป็นการตั้งประโยคคำถามนะครับ What time do you แล้วก็ตามด้วยคำที่เขาให้มานะครับ แรก What time do you get up? คุณตื่นนอนกี่โมง What time do you have breakfast? คุณทานข้าวเช้ากี่โมง What time do you have a shower? นะคุณอาบน้ำกี่โมง What time do you go to school? ไปโรงเรียนกี่โมง แล้วก็ What time do you have lunch? มานะครับ What time do you go home? What time do you have dinner? What time do you do your homework? แล้วก็ What time do you go to bed? นะไปนอนกี่โมงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบงานนะครับในสัปดาห์ที่ 2 นะครับ